ก็พวกเราก็มีความพร้อมสมบูรณ์เต็มที่นะครับทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็เทคนิคแท็กติกเราก็พยายามที่จะทำให้ทีมของเราเนี่ย มีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับแล้วก็นักกีฬาทุกคนก็มีขวัญและกำลังใจดีมากนะครับก็ ต้องขอบคุณท่านนายกสมาคมกรรมการบริหารแล้วก็ ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะให้กับพวกเรานะครับรวมทั้งที่สำคัญก็คือแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราทุกคนนักกีฬาทุกคนก็เต็มที่กันนะครับแล้วก็พร้อมสมบูรณ์นะครับก็เป็นความรู้สึกที่ห่างไปประมาณร่วม10 ปีนะครับนั่นครั้งสุดท้ายก็ปี 2015 นะครับแต่ก็ซีเกมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือเพื่อนบ้านของเราเนี่ยมีการพัฒนาศักยภาพมาเยอะนะครับโดยเฉพาะ ทาง อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามก็พัฒนาขีดความสามารถเยอะนะครับอันนี้ก็น่าชื่นชมยินดีรวมทั้งก็ต้อง ขอบคุณสปิริตของประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศที่ได้ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นลาว มาเลเซียสิงคโปร์พม่าอะไรเงี้ยครับก็พยายามที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็ชื่นชมในเรื่องของสปิริตนะในการที่จะพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลของประเทศตนเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะครับได้ พัฒนาขีดความสามารถให้ดีที่สุดให้สำเร็จสมปรารถนานะครับในช่วงเป็นนักกีฬาเนี่ยผมเล่น7ซีเกมนะครับเป็นกัปตันทีมก็ประมาณ5ซีเกมนะครับก็มันมีความหมายทางจิตนะมันคือ เกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรีนะครับของตนเองด้วยครอบครัวแล้วก็ประเทศชาตินะครับอันนี้มันมีความหมายมากแต่ก็คิดว่ามันก็ส่งต่อความรู้สึกนี้ไปให้มีความหมายกับทุกคนในทีมของเรานะครับซีเกมเนี่ย ในฐานะที่เป็นโค้ชนะครับสตาฟโค้ชทุกคนก็พยายามที่จะทำเต็มที่เพราะว่าเป้าหมายของเราคือหนึ่งเดียวนะครับสมาคมวอลเลย์บอลของเรานะครับเราจะพยายามทำให้ทีมหญิงของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนนั่นหมายความว่าเราก็ต้องพัฒนาในเรื่องของการบริหารจัดการการเตรียมทีมการพัฒนานักกีฬาต่างๆของเราเนี่ยเพื่อให้มาสู่ตรงนี้มันซีเกมก็เป็นบททดสอบหนึ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าเราได้พัฒนาตัวเราเองเนี่ยอยู่ในอันดับหนึ่งของอาเซียนได้ไหมแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย เราจะส่งผล ไปขับเคลื่อนทีมเราพัฒนาไปสู่อันดับต้นของเอเชียได้ไหมแล้วก็เราจะเข้าไปสู่ในระดับโลกได้ไหมอาเซียนก็เป็นเวทีหนึ่งในการที่จะพัฒนา ทุกมิติของสมาคมวอลเลย์บอลนะตั้งแต่การบริหารจัดการการพัฒนาบุคลากรผู้ฝึกสอนนะครับสตาฟโค้ชทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วก็ที่สำคัญก็คือนักกีฬาเรามีนักกีฬารุ่นใหม่ๆเข้ามาบ้างไหมซึ่งตอนนี้มาเยอะเหลือเกินนะครับแต่ว่าปีนี้เป้าหมายก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่าทางรัฐบาลเองก็ดีทางการกีฬาประเทศไทยและก็สมาคมเนี่ยก็ต้องการแชมป์เท่านั้นเพราะฉะนั้น พวกเราก็พูดคุยกันนะครับใน คณะกรรมการบริหารสมาคมว่าเราจะเอาทีมที่ดีที่สุดแล้วก็นักกีฬาที่ดีที่สุดแต่ในขณะเดียวกันต้องไม่ปิดกั้นโอกาสในการที่จะพัฒนานักกีฬาเยาวชนของเราบ้างนะนักกีฬาดาวรุ่งซึ่งเราก็เลือกดาวรุ่งขึ้นมานะครับ มาพอสมควรไม่ถึงขนาดเยอะมากแต่ว่ารอพัฒนาอีกกรอบหนึ่งรอเวลาอีกสักระยะหนึ่งคงจะได้เด็กๆเยาวชนเพิ่มขึ้นนะครับในการแข่งขันซีเกมในครั้งต่อไปนะครับ